สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวเมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวนะคะ พี่น้องก็คืออ่อมไก่ใส่ขมิ้นค่ะ พี่น้องเมนูนี้หนูก็เคยกินอยู่แต่สมัยก่อนน่ะบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อค่ะก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องขมิ้นอยู่กรุงเทพหนูบ่มีขมิ้นหัวนะคะ พี่น้องหนูก็ได้เลยได้ผงขมิ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องสามารถใส่กินได้เด้อค่ะ พี่น้องแล้วก็ก็สิมีไก่เนาะค่ะพี่น้องเป็นปีกบนหรือน่องเล็กนี่แหละที่หนูสับไว้แล้วเรียบร้อยค่ะก็สิมีใบหอม ใบเอ่อยี่หร่าแล้วก็ผักอีตูใส่ลงไปในนี้นะคะแล้วก็เอ่อใบ มะกรูดค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมี บักเขือค่ะหน่อยนึงค่ะพี่น้องใส่ลงไปในกันนี่คือการอ่อมไก่ของหนูนะคะพี่น้อง แล้วก็ พริกแกงที่หนูโขลกไว้ค่ะนี่ค่ะก็จะมีตะไคร้มีหอมแดงค่ะมีกระเทียมค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปในนี้ค่ะเป็นเมนูอาหารอีสาน บ้านๆค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเมนูนี้แนะนำว่าให้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแซ่บ ขมิ้นก็มีประโยชน์นำค่ะพี่น้องเพราะว่า หนูก็บ่ฮู้ของประโยชน์มันดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็มีประโยชน์แต่ว่าหนูนี่มักแห้งค่ะพวกอ่อมให้แกะอ่อมหมกฟักใส่ขมิ้นนี่หนูมักคักค่ะพี่น้อง หม้อใบเก่าคือเก่าค่ะพี่น้องกล่องมุมเก่าค่ะ แล้วก็อัน ล้างครกลงไปนำค่ะพี่น้องค่อยสิแซ่บเพิ่นว่าคนลางคนบอกว่าเฮ็ดกับข้าวต้องล้างครกค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูอย่างเดียวค่ะพี่น้องอย่างอื่นก็บ่มีสิได้เฮ็ดง่ายๆนี่ล่ะอย่างเดียวเฮ็ดให้เบิ่งค่ะว่าอ่อมไก่ใส่ผงขมิ้นหนูสิเป็นจั่งใดค่ะ ค่ะบ้านเฮานะคะพี่น้องมันก็สิมีขมิ้นหนูเลยอยากได้ขมิ้นหัวมาตำใส่กับบักพริกบักหยังจั่งซี้ค่ะมันสิหอมไปอีกแบบนึงค่ะพี่น้องแต่ผงขมิ้นนี่มันแบบ เหมือนถ้าเอามาทาหน้าทาหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มันก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้จะหน่อยนึง เอาละค่ะพอเริ่มหอมหนูก็จะใส่ไก่ลงไป แบบเก่าสไตล์เก่าหนูค่ะพี่น้องแกงอ่อมแล้วก็ใส่เอ่อใบมะกรูดค่ะ ก็พอร่วนๆไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะเติมน้ำลงไป หน่อยนึงค่ะเอาข้อคลุกคลิกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้คืออ่อมค่ะหนูก็เลยสิบ่ใส่หลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสไตล์บ้านๆคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเนาะค่ะพี่น้องรอให้ไก่สุกจะข้าวนึงค่ะ บางคนเนาะค่ะถ้าเป็นไก่บ้านนี่เขาต้องใส่เวลาเคี่ยวโดนเติบเลยค่ะของหนูนี่เคี่ยวประมาณสี่สิบห้านาทีเลยค่ะพี่น้องบ่แม่นว่า พอสุกเลยกินได้เลยเด้อค่ะหนูก็เคี่ยวโดนเติบอยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันเป็นไก่พันธุ์ไก่ตู่ค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้แบบสุกเร็วค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอน้ำเดือดจะเข้าค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะหนูก็จะเติมน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าลงไปอาหารอีสานประเภทแกงอ่อมด้วยค่ะพี่น้องถ้าบ่มีน้ำปลาร้าก็คือบ่แม่นอาหารอีสานค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแซ่บๆนัวๆแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะอันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่บะเขือลงไปตรงไฟแห้งเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าบะเขือเพิ่นสิบ่ดำค่ะถ้าเราเปิดไฟอ่อนๆบะเขือดำค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผงชูรสใส่ลงไปเลยค่ะ พอบะเขือเริ่มสุกค่ะพี่น้องก็จะใส่ผงขมิ้นลงไปค่ะ นี่ค่ะใส่พอนิดนึงด้วยค่ะพี่น้องพอหอมๆนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยหอมหวนๆขึ้นมาเลยถ้าเป็นผงขมิ้นสดนะคะพี่น้องสิหอมกว่านี้เลยค่ะนี่อันนี้แบบผงแล้วค่ะมันก็มีความหอมนิดๆค่ะ พอบะเขือเริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วหนูจะใส่ก่อนเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยแบบนี้นะคะอ่อมกบค่ะพี่น้องอ่อมกบใส่ขมิ้นนี่โอ้ยสุดยอดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูชิมรสก่อน เอาช้อนกันค่ะพี่น้อง อืมโอเคแซ่บแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องบ่ได้บอกบ่ได้ตัวบ่ได้หยังเลยค่ะหอม แนมเห็นบ่คะควันขึ้น พอบะเขือเริ่มสุกหนูก็จะปิดท้ายด้วยผักนี่ค่ะ ผักอีตูผัก เอ่อยี่หร่าใบหอมค่ะพี่น้องทุกอย่างที่มีใส่ลงไปได้เลยค่ะเพราะว่าเฮาเน้นผักกินผักนะคะพี่น้อง ผักหยังก็มีก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อืมหอมหวนๆค่ะพี่น้อง เมนูนี้หนูขอเอิ่นว่าอ่อมไก่ใส่ผงขมิ้นค่ะนี่ค่ะใส่ขมิ้นหอมหอม สมัยก่อนอยู่บ้านค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นอ่อมกบ เราใส่ขมิ้นสดนะคะบ้านเฮามีขมิ้นสดเราใส่ไปหน่อยนึงค่ะพี่น้องอ่อมออกมาใส่ข้าวคั่วใส่บักบวบคือจังแซ่บคือจังเป็นตะกินแห้งเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะที่นี่แค่นี้ก็เป็นอันเซ็ตค่ะพี่น้องอ่อมไก่ใส่ขมิ้นค่ะนี่ค่ะเหลืองอุ้ยหวยไก่กระเหลืองค่ะพี่น้องปะค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยค่ะ แล้วละจ้ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยก็ได้อาหารอีสานก็ได้ค่ะพี่น้องกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะอ่อมไก่ใส่ผงขมิ้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ข้าวคั่วหอมๆค่ะพี่น้องใส่บักเขือหน่อยนึงค่ะเมนูนี้เฮ็ดแล้วหนูคิดฮอดอีหยังหูบ่ค่ะคิดฮอดอ่อมกบค่ะพี่น้องอ่อมกบใส่บักบวบโอ้ยใส่ผักกะแยงนี่แหละค่ะใส่ขมิ้นนิดๆแบบนี้เลยค่ะพี่น้องแซ่บลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดมีกบมีหยังค่ะ นี่ค่ะกำลังฮ้อนๆหอมข้าวคั่วฮ้วนๆค่ะพี่น้องผักกะสิมีนี่แหละค่ะที่หนูให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องใส่บัก เอ่อเขือนำค่ะสดฮ้อนๆเลยค่ะมื้อนี้เป็นเมนูอาหารอย่างเดียวค่ะพี่น้องบ่มีหลายอย่างค่ะเฮ็ดอย่างเดียวกินนี่ก็พอแล้วค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะมื้อนี้หนูสิกินข้าวเจ้านะคะพี่น้องข้าวสวยฮ้อนๆนี่ค่ะกินกับอ่อมไก่ค่ะ นะคะเมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเมนูนี้เนาะเอิ้นว่าอ่อมไก่ใส่ผงขมิ้นค่ะ ถ้าผู้ใดมีหัวขมิ้นก็ใส่หัวมันไปก็ได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมผ้าได้ค่ะพี่น้องบ้านนี้บ่มีหยังค่ะเฮ็ดกับข้าวสู่กินนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่มีหลักสูตรบ่มีอิหยังคือเก่าค่ะมักอิหยังก็ใส่ไปค่ะพี่น้องผู้ใดชอบก็เฮ็ดตามได้ค่ะแต่ก็รสชาติไผมันเนาะค่ะพี่น้องมักไผมักมันเอาละค่ะมาจ้าที่มากินข้าวด้วยกันค่ะกำลังฮ้อนๆจ้า